สิ้นหลวงปู่บุญตาพระเถระ5แผ่นดิน ลูกศิษย์เศร้าคอหวยแห่ซื้อเลขพรรษาเลขอายุเกลี้ยงแผง สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดๆโทรเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เป็นข่าวเศร้านะคะ สิ้นพระเถระแห่งเมืองอุบลนะคะ ที่มีอายุ มากที่สุดในจังหวัดอุบลนะคะ เป็นพระเถระ5แผ่นดินนะคะ มรณภาพอย่างสงบนะคะ นำมาซึ่งความโศกเศร้าเสียใจให้กับบรรดาลูกศิษย์ลูกหานะคะ พระครูถาวรพัฒนคุณหรือหลวงปู่บุญมาถาวโรนะคะ หลานแท้ๆของ เจ้าคุณพระอุบาลี คุณูปมาจารย์นะคะ หรือจันทร์ สิริจันโทนะคะ วัดป่าสิริจันโท ตำบลหนองขอน อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ได้ละสังขารอย่างสงบนะคะ เนื่องจากท่านชราภาพมากแล้วนะคะ เมื่อเวลา 2:00 ของวันที่ 4 พฤศจิกายน 2564 นะคะ สร้างความเศร้าสลดอาลัยยิ่งให้กับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของท่านนะคะ หลวงปู่บุญตาถาวโรนะคะ ท่านเป็น พระมหาเถระที่มีพรรษามากที่สุดในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมักน้อยสันโดษ และเคยศึกษาธรรมโดยตรงกับหลวงปู่เสา และหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะคะ ท่านมีสหธรรมิกนะคะที่คุ้นเคยสนิททางธรรมเช่นหลวงปู่บุญมี โชติปาโลนะคะ หลวงปู่ชา สุภัทโท และหลวงปู่มหาโสกัสสโป พระอริยสงฆ์5แผ่นดินนะคะ พระอริยสงฆ์ผู้ที่มีอายุยืนยาวถึง5แผ่นดินนะคะ หาน้อยมากนะคะในปัจจุบันนะคะ ท่านเป็นพระที่มีศีล จารวัตรที่งดงามผ่องใสนะคะ เป็นผู้ที่มีความเมตตาธรรมสูงนะคะ และเป็นผู้ที่เปี่ยมไปด้วยธรรม หลวงปู่บุญตาท่านเป็นพระที่พูดน้อยนะคะ จึงเป็นที่เลื่อมใสศรัทธากับลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศนะคะ เป็นผู้นำในการส่งเสริมทำนุบำรุงเผยแผ่ศาสนานะคะ อีกทั้งนะคะยังเป็นผู้อนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของภาคอีสานด้วยนะคะ ฮีต 12 คลอง 14 ตลอดจนคำเทศคำสอนโบราณต่างๆนะคะ หลวงปู่บุญตาถาวโรนะคะ ยังเป็นผู้ที่มีความชำนาญในด้านช่างหลายแขนงอีกด้วย หลวงปู่บุญตาถาวโร นอกจากมีความชำนาญในด้านช่างหลายแขนงนะคะ ท่านยังเป็นพระโบราณที่มีวิชาโบราณเยอะเลยนะคะ ท่านเคร่งครัดในพระธรรมวินัยมากนะคะ ท่านเป็นพระปฏิบัติตามแบบสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะคะ และพระครูอุบาลี คุณูปมาจารย์อีกด้วยนะคะ สำหรับประวัติของหลวงปู่บุญตาถาวโร เกิดเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2462 นะคะ ท่านอุปสมบทเมื่อวันที่ 19 มกราคม พ.ศ. 2482 ที่วัดหนองไหล บ้านหนองไหล ตำบลหนองขอน อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ มีอายุ 104 ปีนะคะ 82 พรรษานะคะ ตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดสิริจันโท วัดหนองไหล บ้านหนองไหล ตำบลหนองขอน อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลหนองขอนนะคะ การศึกษาชั้นประถมสอบได้นักธรรมชั้นโท เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของศิษยานุศิษย์จำนวนมากนะคะ เป็นผู้นำในด้านการส่งเสริม ทำนุบำรุงเผยแผ่ศาสนาจนเป็นที่ยอมรับนะคะ การมรณภาพของท่านนำมาซึ่งความโศกเศร้าเสียใจนะคะ ของลูกศิษย์ลูกหาของท่านที่มีอยู่ทั่วประเทศนะคะ ในขณะที่บรรดาคอหวยนะคะ แห่ซื้อเลขพรรษาของท่านเลขอายุของท่านเลขที่เกี่ยวข้องกับท่านนะคะ เกลี้ยงแผงเลยนะคะ เพราะทุกคนเชื่อว่าเลขมงคลของท่านจะนำความโชคดีมาให้กับทุกคนนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2564 ที่ผ่านมานะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ได้อัญเชิญน้ำหลวงสงศพนะคะ พระครูถาวรพัฒนคุณหรือหลวงปู่บุญตาถาวโรนะคะ อดีตเจ้าอาวาสวัดสิริจันโทนะคะ อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลหนองขอน พระอริยสงฆ์5แผ่นดินนะคะ นับว่าเป็นการสูญเสียในวงการสงฆ์ครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ